โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เก่งอ่ะ เพราะว่าข้างหน้าเราก็ไม่มี
มีก็ต่อยนี่ไงเล็กๆอ่ะ
พี่ถุงเฟจังเลย
เลย
พี่ถุงเฟจัง
ไปบอกมันนอกแบบนั้นว่าเป็นดาราได้ไงอ่ะ
เกล92เกล
ท่าอะไรนะ
92
คืออะไรอ่ะ เพลงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย เย้มีเพลงนี้ด้วย
แต่เกลเป็นดารา
สุราเรราสุรา
อะไรนะ
นับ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 ซูมซูม
หนึ่ง
นับเลย
หนึ่งสองสาม
หนูก็รู้ว่าใคร center
อะไรอยู่นั่น
เข้าไม่เข้าไม่
มารับหน่อยเอาแกมารับหน่อย
มามามา
หนึ่งสองสาม
หนูไปสเกลนะพี่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยแล้วอันนี้ไม่เริ่มไม่ใช่
เพื่อนมาเต้นเร็ว ข้างหลังมาเต้นเร็ว ข้างหลังมา92 92
แกนเอาแกนในนั้นก็ได้ในนั้นในนั้น
92
โอเค
โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
เหมือนนี่ไม่พร้อมคนเดียว
พี่เช
ผมก็เห็นมี
แปลกๆนะไอพี่จินน่ะมันเต้นอะไรของมัน
ไอชี้หลบหน่อยชี้
หนูก็รู้ไงว่าใครเป็น center ทำไมแต่เขาเป็นหน้าตาวงอย่างฉันทำไม
ไอจินผิดท่าปะไอนี่เด่นตลอด
คน แปลกๆอยู่นะ
หนูก็รู้ว่าใครไม่พร้อมตรงนี้
เพื่อนที่นี่ผมมันบังโลโก้ได้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เอาชิบหายแล้วไม่ได้เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนทันไหมเปลี่ยนได้ไหมก่อน
ตอนเนี้ยได้ตอนเนี้ยได้
เอาไม่ขอเต้นอีเพลงดูพี่เป็นพี่เต้นท่าเดียวกันสิ
คนนี้เขาบอก
หนึ่งถ้าเก้า
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะคะ
พี่เต้นท่า
ไม่ได้ค่ะคุณน้อง อันนี้เจชิลลี่เองค่ะ
ไอชี้ออกไปก่อน
อู้พี่อันแม่งไล่กูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อ่ะ1 ปีพี่ไล่ผมไม่เบื่อหรอวะ
เดี๋ยวกูจะไล่อีกถ้ามึงยังไม่ไปกู
พร้อมนะเพื่อน92
มันได้อิสลามมาเลยกุมโดนไล่เสมอ
รับ
ถ้า92นะคะแดน92พร้อมนะ
92สมสวยมาแล้ว
มีใครไม่พร้อมมั่ง92
มาเต้นเร็ว92
เพื่อนๆมาเต้นกันเร็วข้างหลังมาเร็วๆมาเต้นกันเร็ว
สนใจมีไฟด้วย
92นะท่าแดนนางจิน ออกไป มันวางคนอื่นเขา
ฉันเป็น face of group ไง
โอ้
ตรงผมบางโลโก้อะคนน่ะ
เดี๋ยวเกียวไปเปลี่ยน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเราแบบ
ออกไปดีนางจีนอ่ะดูมันดี
เอ้าก็เต้นไปสิหนูจะมาสนใจกันอะไรแค่กูคนเดียวมึงบ้า
อะไรเหมือนแล้วบางกูออกไปเลย
พี่คุยมาเต้นเร็วแดน92พี่คุย
มามีมาแดน92มีไมลิฟไล
พี่มาเร็ว
ก้า
ไอพี่
92นะคะ พร้อมนะคะ กดตอนซ้ำนะ
พร้อมกันยัง
นั่งกันหนูใช่ไหม
หนึ่งพร้อมแล้วใช่ไหม
92มี92
มุมสูงอะสูงพอยัง
แล้วค่ะ
แดน92
ยังไม่สูงอีกเหรอวะ
หนึ่งสองสามอุ้ยนางจีนค่ะ
เอาสวยอยู่คนเดียวเลย
จี
เด่นสุดเลย
แต่มึงเลยทีนี้
สวยแต่มึงเลย
เดียวท่าเดียว
ลูกเป็ดขี้เหร่
ท่าเท่าไหร่ท่าเท่าไหร่
92
92หนู
เซนเตอร์ไง
อ่ะนับใหม่นับใหม่
คือชื่อท่าชื่ออะไรบอก เพราะว่า
ขอเลื่อนก่อน
เมาเบิล
อูด my lips like sugar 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 เออ
ซูด้า
รถอะไรอ่ะ
รถสภา
หนึ่งอ้าว92 1 2 3
วิววิววิวพร้อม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 
เอาพี่
นั่น
เอาไว้เอาไว้
ไม่มีความเป็นดาราเลย
เออ
92นะคะหนึ่ง
92ตุ้ง92
พร้อมนะ
ใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย
หนึ่งสองกดตอนซ้
92 92 92ใครมา
แดน
92
ำพร้อมใช่ไหมพร้อมยังคนใหม่พร้อมยัง
มาหนึ่งพี่มาหนึ่งหนูขอยืนข้างเพื่อนก่อน
อันนี้
เดี๋ยว
สวยบอกว่ากูไม่ใช่เพื่อนหรอ
ท่าที่เท่าไหร่
92
ว่าอะไรเกียวไม่ได้ไม่ทันได้เปลี่ยนผมหรอก
ยัง
ครบแล้วครบแล้วพี่อาใจมาแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ขอโทษค่ะ ไม่ได้92เตรียมไม่ได้92
เดี๋ยวแยกย้าย
ไม่ชูกาเอเลไม่ชูกาเน่เน่เน่แอเรียที่51
ไม่ใช่
เน่ความรักข้างใน
ไม่ใช่คนละเพลง
จีมันบ้า
แล้วไหนมามีแคสมาแล้วเหรอ
พี่อาใจเข้าวอหน่อยครับพี่อาใจเข้าวอหน่อย
โอเคครับแป๊บนึงนะคะ
โอเค เดี๋ยวหนูไปจักเกาแป๊บ
เอายังไม่อ่านเลย
เอา
โอเคโอเคอีกแล้วโอเคโอเคโอเคค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เกี่ยวขึ้นมาอีกเกี่ยวขึ้น
อาใจเต็มกด
เราต้องแยกจากตรงเนี้ย15นะ
หนึ่ง
รอบ
92นะ
หนึ่ง
ไม่สะดวก
รับเลย
1 2 3
ไม่ได้ยินเสียงเกล
เย้
Your love my sugar Your love my sugar เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะว่าฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้
ๆเดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวดูแลเธออยู่แค่
อยู่แค่ปลายปลายไม่เป็นไร แต่เท่านี้
เพลงเดียวกันปะวะ
นั้นต้องกลายเป็นคนที่สายตาสั้นพอเราพบคนนั้นที่ใกล้ตัว
หวานว่า
สักวันหนึ่งเธอจะตาม
ไอยูดีเขาอยู่ไหนนะ
ฉัน
ที่ได้
คนที่ใกล้
พอ
เธอพอแล้ว
โอเคไปเปลี่ยน
ยูดีอยู่แลนด์คาสิโนนะ
อยู่แล้วค่ะไปแยกย้ายเปลี่ยนผมเลยแล้วก็มารวมกันตรงนี้
ป้าไปเป็นของเดี๋ยวพี่พาไปเกล
พี่ป้าป้า
บอกไอ้นั้นอะ
ตุ้งพี่ต้องขับไปเองนะตุ้งขับคนละ
ไงหรอ
ไปซูนเลยค่ะไวนะแล้วก็รีบขึ้น
หรือว่าตุ้งใจมานั่งกับตีไหม
ไม่ดึงไม่เอาได้ละ
นึงพี่ขอเช็ค
มีรถใครวะ
มันหลอกหลอนประสาท
เหมือนพี่ยินบอกว่าให้พยายามถ้าใครแบบมีรถอะให้เอารถตัวเองไปอะ
ใช่ใช่เพราะว่ารถมันมีปัญหา
อุ้ยเราลืมเอาโลโก้ออก เอ้ยเราลืมเอาที่สแกนออกสแกนได้นะคะทุกคน donate ได้คนละ10 บาท20 บาทว่ากันไป
ลงห้องดี
เปิ้ลเอามากับพี่ฮันนะ